ความโดดเด่นของดวงดาวในวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เนี่ยถูกจับคู่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ 15 50 01 นะคะ อันนี้เป็นราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินกระดุมพระของดวงเมืองดวงโลก คู่ที่2 4 6 กุมลัคนาดวงเมืองดวงโลก และในเรือนวินาศ38 แรงมากเลยซึนามิเลยนะคะ และ 79 ในเรือนลาภะของดวงเมืองดวงโลก ในเวลาประมาณ 15:45 นาทีลัคนาจะสถิตที่ราศีกันในเรือนของดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยไปสถิตเป็นน้ำในเรือนไฟกุมกับดาวพระศุกร์ 4 6 คู่ธาตุน้ำโดยมีดาวพระอังคารและดาวพระราหูเล็งลัคนาดูดีๆนะ38 โดดเด่นมากเลยทั้งที่สถิตในเรือนวินาศของดวงเมืองดวงโลกแต่เป็นพินทุบาทที่แรงมากเลยของลัคนาในเวลาประมาณ 15:45 นาทีและ 79 คือดาวพระเสาร์กับดาวพระเกตสถิตในเรือนลาภะโชคลาภของดวงเมืองดวงโลกและ 10 05 51 นะคะในเรือนกระดุมพระของดวงเมืองดวงโลกเพราะฉะนั้นคู่ที่จะจับมาโดยโดดเด่นเนี่ยก็คือ 10 05 51 ในเรือนการเงิน อันนี้เรารออยู่นะคะดูดีๆนะแล้วก็อย่าทิ้งด้วยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์อาจจะเป็น 60 65 61 ออกแล้วนะคะก็จะเหลือ 60 และ 65 65 56 เนี่ยเรารออยู่นะคะแล้วก็ 46 ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินส่วนดาวพระพุธเนี่ยเป็นตนุลักษ์ของลัคนาในเวลาประมาณ 15:45 นาที46 โดดเด่นนะคะ38 คู่ธาตุลม46 คู่ธาตุน้ำ15 คู่เพื่อนรัก79 ในเรือนของพระราหูที่กุมกับดาวพระอังคารระวังชุดนี้ไว้สักหน่อย38 37 39 นะคะค่ะอาจารย์สรุปให้นะคะที่โดดเด่นมากๆเลยคือ10 15 แล้วก็50นะคะและ46และ38อาจารย์ให้ชุดนี้เลยที่โดดเด่นเลย15 46 38นะคะคู่เพื่อนรักคู่ธาตุน้ำแล้วก็คู่ธาตุลมนะ15 46 38 38 46 15นะคะแล้วอันดับ2ถ้ายังเขียนไม่เต็มหน้ากระดาษนะเดี๋ยวมันจะว่างๆเราก็มา10 50 79 21 10 50 79 21 นะคะ อาจารย์ให้แค่นี้เองนะ อย่าบอกว่าอาจารย์ให้เยอะนะ คนที่ว่าอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวไม่ถูกไม่รู้ด้วย เพราะฟังไม่จบนะคะ ค่ะก็ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ